สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ Luckyniki กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมท่านผู้ชมนะโปรโมชั่นดีๆวันที่สิบสองนะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าคือเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะผมว่าของ Luckyniki เลยครับผมวันที่สิบสองอดใจรอหน่อยนะฝากกระทืบไลค์คลิปนี้กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ก่อนครับผมท่านผู้ชมนะครบ หนึ่งพัน sub จะมีไลฟ์สดแจกเงินในแฟนเพจ Facebook เอ ฟ เค ยู ครับผมถ้าพร้อมแล้วลุยแล้วก็ประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมนะกำไรนิดหน่อยนะวันนี้เราจะมาแบบว่าไม่หักโหมมากนะ เก้าพัน บาทครับผมผมมีงบมา สองหมื่นเจ็ดพัน ครับผม มาลุยกันเลย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ไป โอเค big win ไป เดี๋ยวรู้เลยครับผมท่านผู้ชมนะ วันที่สองมีโปรโมชั่นทีเด็ดด้วยโอ้โหคูณยี่สิบแปด ตัวคูณนะเพื่อน นั่นแน่มีกระตุกผมว่าแล้วไม่งั้นตัวสีเขียวมาแล้ว เอาหน่อยไว้เพื่อนด้วย ตัวคูณนะ โอ้โหคูณแปดดีนะ ยังได้กำไรนิดหน่อย โอเค ปาปิยองกุ๊กกุ๊กเราวันนี้หมื่นห้า ไป เราวอร์มเครื่องกันเรียบร้อยนะสำหรับ Luckyniki ครับผมท่านผู้ชมนะแสดงว่ามีลางมีลางดีมีลางดีครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม่ไหลเหรอ คือเมื่อกี้มันน่าไหลมากเว้ยท่านผู้ชมนะประเด็นอะ เฮ้อท่านผู้ชมนะน่าจะได้ตัวนี้สักทีหนึ่งนะรู้เรื่องเลยนะ หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทมาแล้ว กำไรเก็บไว้แจกครับผมถ้าได้กำไรเก็บไว้แจกเก็บไว้เลิกเลย แจกจริงแน่นอนนะครบ หนึ่งพัน sub นะไลฟ์สดแจกในแฟนเพจ Facebook เหมือนเดิมครับผม เฮ้ยผมจะเก็บเงินไว้แจกเอาหน่อยดิเฮ้ย เปิดฟรีเฉยเลยครับผมท่านผู้ชมนะหมดแล้ว โอเคเราจะมาบังไคกันที่ หมื่นแปดพัน เลยครับผม อ่ะลูกรักของเรานะสุดท้ายจริงๆ ลุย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  รอเพิ่มครับผม โอ้โหตัวแพงด้วย โอ้โหตัวคูณไม่มาครับผมท่านผู้ชมนะทั้งสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะ เสียดายครับผมมันให้รอบเพิ่มรอแทนนะ แล้วก็เปิดฟรีไงตามสเต็ปมันอะนี่ไงผมบอกแล้ว อะไรวะเนี่ย เราจะจบที่เปิดนี้จริงๆเหรอ อย่านะ โหฟรีจัดว่ะท่านผู้ชมนะฟรีเลยอะ อีกสามรอบผมท่านผู้ชมนะจบแล้วมั้ง โอ้โหท่านผู้ชมนะผมว่าแล้วโอเคฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้เจ๊งครับผมบ๊ายบาย